สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ พุทธศิลป์ยุคปลายมีจุดที่เราต้องมา สังเกตก็คือจะต้องมีเส้นบังคับพิมพ์ ด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านซ้าย แต่บางองค์ถูกตัดขอบชิดเส้นบังคับพิมพ์ก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เมื่อมองไม่เห็นเราก็มาดูตรงการนั่ง พระยุคปลายการนั่งเราจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคมชัด แล้วก็บางพิมพ์ กดพิมพ์ได้ชัดๆเราจะเห็นพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา จากนั้นเราก็มาดูตรงฐานสิงห์นะครับ ฐานสิงห์ของพระยุคปลายจะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง อันดับสุดท้ายเราก็มาดูตรง ฐานเขียงหรือฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวา จะตัดเฉียงกว่าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงกลางฐานจะมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรา ใช้ดูว่าพระยุคปลายจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ดูจาก ภาพถ่ายนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ธรรมชาติของความเก่าก็ค่อนข้างจะโอเค มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาว ตามซอกแขนตามใต้ฐานต่างๆนะครับ แล้วก็เราเห็นจุดสีดำๆ ของมวลสาร แล้วก็จุดสีขาวของผงวิเศษผงพระพุทธคุณนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็มีรอยปูไต่รอยหนอนด้นมีรอยแตก มีร่องรอยของการลงรักมาแต่เก่า มาแต่ก่อน แล้วก็เห็นรูปร่างของ ลักษณะคล้ายๆกับกลุ่มของเหล็กปรากฏให้เราเห็นนะครับ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีเว้ามีโค้งเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากความเก่า ด้านข้างนะฮะตามขอบก็มีรอยปีรอยแยก มีร่องรอยของรักเก่าที่ฝังติดอยู่ มีรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ตัดขอบด้วยมือ ด้านใน องค์พระก็คมชัด หน้าอกสูงนูนเด่นซอกแขนลึก พระเกศ ยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับ ฐานสิงห์ก็เห็นชัดเจนมีความงดงามนะครับฐานล่างสุดก็โอเค พื้นผิวเราก็เห็นพวกมวลสารต่างๆนะครับ ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มของด้านหน้านะฮะ ก็ เป็นพระที่มีธรรมชาติที่ชัดเจน มีความงดงามคลาสสิก มีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน ถือว่าเป็นหลังที่มีความมาตรฐาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ มีเว้ามีโค้ง มีรอยปูไต่ชัดเจน มีรอยแตก มี รอยหนอนด้น มีกลุ่มของเหล็กนะฮะ ส่วนมวลสารอื่นๆจะเป็นอะไรประเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยกล้องขนาดขยายสูง เรามาดูภาพถ่าย จากกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ พระองค์นี้มีพระพักตร์คล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด เนื่องจาก ตรงคางก็แหลม ตรงพระเศียรก็แหลมขึ้นไป แล้วก็ตรงใบหูทั้งสองข้างก็มีตุ่ม ทำให้พระพักตร์คล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ในเนื้อพระก็มีการเซตตัว มีมวลสารซ่อนอยู่ข้างในนะครับ สังเกตดูสีสันขององค์พระ ดูแล้วเราจะเห็นว่า มีชีวิตชีวา ในสีเข้มก็ยังมีสีอ่อน ในสีอ่อนก็ยังมีสีเข้มนะครับ ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงพระเกศ ซึ่งแกะได้อ่อนช้อยยาวไปแล้วก็พาดซุ้มออกไป ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกนะฮะ ตรงนี้เป็นก้อนดินสีฟ้า ในเนื้อก็มีมวลสารต่างๆ มีจุดสีขาว มีพวกจุดสีดำ จุดสีแดงที่ซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ เนื้อแบบนี้บางคนก็บอกว่าเป็นเนื้อที่แก่น้ำมันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการผสมน้ำมันตังอิ้ว ลงในมวลสารค่อนข้างจะเยอะ ทำให้เนื้อมีความฉ่ำนวล ดูแล้ว สบายใจนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของวงแขนและตรงหน้าท้องนะครับ เราจะเห็นร่องรอยของเหล็กนะฮะ ร่องรอยของรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด เราเห็นจุดสีขาวของผงวิเศษผงพระพุทธคุณ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะฮะ เป็นเหล็กไหลเงินยวง ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวานะฮะ เราจะไม่เห็นรูปร่างของพระบาทซ้าย จุดสีขาวสองก้อนนี้ก็เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ในเนื้อพระก็มีมวลสารต่างๆ สีแดงสองก้อนนี้ก็เป็นดินกำแพงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของฐานบัวแล้วก็ฐานสิงห์ หัวฐานฝั่งขวานะครับ ปรากฏว่ามีมวลสาร ชัดเจน เป็นดินกำแพง ดินสีเขียว มีกลุ่มของเหล็กนะครับ มีจุดสีขาวของผงวิเศษผงพุทธคุณ มีร่องรอยของรอยแตก มีเส้นลักฝังติดอยู่ ภาพนี้เป็นหัวฐานบัวกับหัวฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะ สีสันมีความคมกลืน ในสีเข้มก็ยังมีสีอ่อน ในสีอ่อนก็ยังมีสีเข้ม ซึ่งแตกต่างกับพระสมเด็จที่ทำเลียนแบบ พระสมเด็จที่ทำเลียนแบบจะมีสีเดียวกันทั้งองค์ ไม่มีหลากสีแบบนี้นะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดหรือฐานเขียง ด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดหรือฐานเขียงด้านขวา ปลายฐานจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้ายนิดหนึ่ง แล้วก็ปลายก็จะงอนขึ้น บางพิมพ์ก็ ปลายจะไม่งอนนะครับ ก็แล้วแต่พิมพ์ ภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระถ่ายให้เห็นถึงเส้นซุ้ม แล้วก็บริเวณพื้นคูหา แล้วก็แขนขวานะครับ เราจะเห็นว่าพระองค์นี้มีมวลสารหลากหลายนะฮะ ถือว่าเป็นพระที่มีมวลสารจัดจ้าน ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติของเส้นสายนะฮะ มีความพลิ้วขยุกขยิก มีการม้วนเข้า เราเห็นร่องรอยของลักเก่า ร่องรอยของกลุ่มเหล็ก เราเห็นจุดสีขาว ของผงวิเศษผงพุทธคุณ อันนี้เป็นเสน่ห์ของ พระสมเด็จนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ถ่ายให้เห็นถึง มวลสารต่างๆที่ปรากฏอยู่บนองค์พระ จุดสีดำแบบนี้ก็เป็นลักษณะของลักเก่านะครับ อันนี้เป็นดินกำแพง ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงมวลสารต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นดินสีฟ้า ตรงนี้เป็นปลายคางนะครับ ตรงนี้เป็นลำคอ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุม บริเวณเนื้อหาก็มีมวลสารต่างๆมากมายนะครับ เราเห็นรอยแตกเก่า มีเส้นลักฝังติดอยู่ ตรงนี้เป็นกลุ่มของเหล็กนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายเห็นถึงลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ตรงนี้เป็นดินกำแพง ในเนื้อก็มีจุดดำจุดแดงของผงดอกไม้108ของว่าน108แล้วก็จุดสีดำเล็กๆของพวกผงถ่านนะครับ ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นถึงมวลสารต่างๆที่ปรากฏให้เราเห็นบนหลังพระ มีรอยแตกและมีเส้นลักฝังติดอยู่ มีดินกำแพง ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องการขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ พระพักตร์องค์นี้เป็นพระพักตร์ที่มีรูปร่างคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด คล้ายๆกับองค์ดังในวงการ ก็คือองค์พุทธนะครับ ถัดลงมาก็เป็นลำคอนะครับ แล้วก็เป็นหน้าอก หน้าอกของพระองค์นี้ เราจะไม่เห็นร่องสังกติตรงกลางหน้าอกนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของกลุ่มเหล็กนะฮะ เป็นพระที่มีความงดงาม เนื้อหา หนึกนุ่ม ดูแล้วมีชีวิตชีวา พระแท้จะแตกต่างกับพระเลียนแบบนะครับ แตกต่างกันตรงเนื้อหา พระแท้จะมีเนื้อหาที่ ดูแล้วสดใส มีชีวิตชีวา มีมิติ ส่วนพระเลียนแบบเนื้อหาจะแข็งกระด้าง ไม่มีชีวิตชีวานะครับ สีสันขององค์พระก็เป็นตัวที่เราต้องมาสังเกตนะครับ เราต้องดูธรรมชาติของพระสมเด็จ ที่มีความเก่าให้เป็น ดูธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เป็นนะครับ การศึกษาสะสมแบบอนุรักษ์นิยม เป็นการศึกษาที่อ้างอิง ของธรรมชาติวิทยา อ้างอิงในหลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ อ้างอิงจาก ข้อความที่ได้จดบันทึกไว้เป็นหลักเป็นฐานเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าท่านสงสัยว่าพระสมเด็จของท่านจะแท้หรือไม่แท้ ก็นำไปประกวดที่ ชมรม อนุรักษ์นิยม ซึ่งมีงานประกวดแทบทุกเดือนนะครับ ท่านจะได้ความจริงว่าพระของท่าน แท้หรือไม่แท้ แท้เพราะอะไร ไม่แท้เพราะอะไรนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หาตำแหน่งที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหลังแล้วนะฮะ ด้านหลังเราจะเห็นมวลสารมากกว่าด้านหน้านะครับ จุดสังเกตก็ดูตามขอบตามมุม ตามปกตินะครับ เพราะว่า ในตามขอบตามมุมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าพื้นที่ส่วนอื่น อันนี้เป็นลักษณะของลักเก่านะครับ พระสมเด็จที่มีการลงรักมาแต่ก่อนเก่า ถ้าท่านได้พบเจอก็พยายามเก็บไว้นะครับ เพราะว่าจะมีโอกาสแท้เกิน 80% ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนโบราณ ได้คิดวิธีที่จะรักษาเนื้อพระสมเด็จให้อยู่ไปนานๆ โดยมีการลงรัก ปิดทอง ชุบน้ำยาง ชุบ ยางไม้ ชุบน้ำยาต่างๆนะครับ การศึกษาสะสมเราต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ ไม่ใช่เอาพระองค์หนึ่งองค์ใดหรือของใครคนใดคนหนึ่ง มาเป็นตัวมาตรฐานที่จะชี้ขาด ว่าพระถ้าไม่เหมือน องค์นี้ที่เราหมายมั่นว่าเป็นพระแท้ จะกลายเป็นพระเก๊นะครับ พระสมเด็จจะไม่เหมือนกันสักองค์ มวลสารต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่มวลสารก้อนที่จะมากด พิมพ์พระ ว่าจะมีมวลสารอะไรบ้าง มวลสารของพระองค์นี้ก็ค่อนข้างจะเล็กนะฮะ แต่ก็มีชิ้นใหญ่ปะปนกันไป เพราะฉะนั้นมวลสารต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะครับ ประเดี๋ยวเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จองค์นี้ ว่าจะมีความเก่าถึงยุคหรือไม่ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็เนื้อหามีปูนเปลือกหอย เป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าพระองค์นี้เป็นพระใหม่ พระที่สร้างมาจาก ปูนซีเมนต์ ปูนปลาสเตอร์ หรือเรซิน น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไปนะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ การศึกษาสะสมพระสมเด็จในแบบอนุรักษ์นิยม สามารถพิสูจน์ได้ สามารถ อธิบายได้ว่าแท้เพราะอะไร ไม่แท้เพราะอะไร ไม่ใช่ เป็นวาทกรรมแบบ ผิดเนื้อผิดพิมพ์หรือเก๊เก่านะครับ วาทกรรม แบบนี้เป็นคำพูดของ วงการพระเครื่องที่ปฏิเสธในการที่จะซื้อพระของท่าน ใครเอาพระขึ้นมาให้เซียนดู เขาก็บอกว่าเก๊เก่า หรือผิดเนื้อผิดพิมพ์ แต่ไม่สามารถอธิบายว่า เก๊เพราะอะไร ผิดเนื้อผิดพิมพ์ตรงไหน ตอนนี้เรากำลัง มาถึง จุดที่ หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์แล้วนะครับ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบน องค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นนะครับ แต่ว่าเห็นค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าเนื้อพระ จะมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับ ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับคำโบราณ ที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น จากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระ ที่มีอายุเก่าถึงยุคว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สังเกตเห็นว่าจะมีมวลสารค่อนข้างจะเยอะนะครับ สีขาวๆที่เราเห็นแบบนี้ก็คือเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา เส้นสายต่างๆก็มีการเซตตัว โดยเฉพาะเส้นซุ้มนะครับ อันนี้เป็นการแบ่งแบบธรรมชาตินะครับ ลักษณะแบบนี้ถือว่ามีความงดงามคลาสสิก พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ ทั้งในทั้งนอกเส้นซุ้ม เนื้อหาก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความเป็นธรรมชาติที่ชัดเจน มวลสารจัดจ้านนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ฝั่งซ้าย ซึ่งวงการเขาเรียกว่าเส้นวาสนานะครับ สมัยก่อน พระของเซียนที่มีเส้นวาสนาสวยๆ เขาก็บอกว่าเป็นพระที่มีราคาหลักล้านนะครับ แต่ปัจจุบัน วงการก็เริ่มสับสนนะฮะ เพราะว่ามีเซียนใหญ่ บางท่าน เอาพระสมเด็จที่ตัดขอบชิดมาโชว์ มาตีราคาว่าองค์ละ20 กว่าล้าน และก็ประกาศว่าพระแท้ส่วนมากจะตัดขอบชิดแบบนี้ ก็ทำให้วงการสับสน คนที่สะสมพระสมเด็จที่มีเส้นวาสนาสวยๆ ก็จะกลายเป็นคนที่ สะสมพระเก๊ไปนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นจุดบอดของวงการพระเครื่องนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพุทธศิลป์ยุคปลาย มีความงดงามคลาสสิก ธรรมชาติชัดเจน มวลสารจัดจ้าน มีการลงรักมาแต่ก่อนเก่า เป็นพระสมเด็จที่มี เหล็กไหล เหล็กน้ำพี้ อยู่ในมวลสาร ทำให้โดดเด่นในเรื่องของการป้องกันอาวุธ แคล้วคลาดปลอดภัย มวลสารอื่นๆก็มีครบครันนะครับ ใครได้ครอบครองบูชา แล้วก็เป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็จะได้สมปรารถนานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ